ปาดพี่น้อง ครับเมืองหน่อไม้ยักษ์ครับ ยังไงเลยครับผม ปอกได้บ่ล่ะ ปาดพี่น้อง หน่อบักใหญ่เลยครับ บ่ใช่ปัญหาครับ ปอกได้คือเก่า ครับ ปาดพี่น้อง หน่อไม้ยักษ์ครับ หน่อบักใหญ่เลย ครับนางปอกหน่อไม้ครับ เสมอไปได้ตัวครับพี่น้อง ครับการปอกหน่อไม้ครับมีหลากหลายวิธีเด้อครับเด้อ สำหรับบ่าวโชคกับปอกแบบนี้ครับ ผู้บางคนก็จะปอกอีกแบบนึงครับ ก็ แล้วแต่วิธีไผวิธีมันเนาะครับเนาะ นี่ครับ ของผมนี่มันก็เลี้ยวครับ ตรวจเลย ครับงามๆพี่น้อง ครับ บางคนก็จะปอกแบบนี้ ครับ แกะเอานะครับ แกะเอาก็ได้ครับ ครับแต่ว่าผมมามันก็ถนัดไปถนัดมันเนาะครับเนาะ นี่ ของผมมันก็ง่าย ง่ายสำหรับผมนั่นแหละ สำหรับผู้อื่นผมไม่รู้นะครับ เดี๋ยวค่อยไปล้างครับ ครับน้อยหน่อยครับ น้อยสั้นๆกับปอกได้ครับ ปอกได้เบิดสุนอแหละครับ น้องหัวกับปอกได้ครับวิธีนี้ละง่ายผมว่ามันง่ายแล้ว นะครับขีดเลยครับ แล้วก็มีพี่น้องมันว่าคือบ่เอาไปนี่ครับปลายมันแดงครับเนี่ย ก็เป็นนอสมครับ ก็ต้องตัดออกเนาะครับ ปลายสิบ่เอาหลาย เพราะว่ามันแดงนะครับ ครับหลากหลายวิธีครับการปอก พี่น้องบางคนเพิ่นก็มา คอมเมนต์แล้วมาหัวเราะผมเลยครับ คือปอกแบบนี้เพิ่นมา นี่ครับ ครับง่ายๆครับนี่ครับมันแดงครับปลายมันแดงเด้อพี่น้อง ผู้ลังคนกับว่าคือตัดออกหลายแทบไปบ่เอา บาโซก็อธิบายแล้วนะครับ บาโซก็อธิบายในคลิปแล้วนะครับ ปลายมันแดงนะครับ ก็เลยไม่เอา อืมนี่ครับ ได้หลายแล้วครับผม ประมาณสิบห้าโล สิบโลประมาณสิบโล ครับอันนี้นอกหวกได้ครับบาโศกสิปอกอันนี้คือนอหวกได้ครับ อ่านอหวกมันกับปอกได้คือกันนะครับ วิธีเดียวนี่ละ ที่ผมเซ็ตนี่บ่แม่นว่าเซ็ตค่ายออกจากนั่นได้ครับ มันเปื้อนมือเปื้อนครับเพราะว่า บ่อยากให้มันดำหลายนะครับ ครับนอหวกกับปอกคือกันครับปอกมองนี้ออกก่อน ครับแล้วก็กรีด กรีดแล้วก็ฟันโทษเดียวนะครับเนี่ยนะครับได้แล้วครับ ครับง่ายๆครับ ก็แล้วแต่วิธีไผวิธีมันเนาะครับเนาะ มีอยู่ผู้หนึ่งนะครับตามคอมเมนต์ผม คือปอกแบบนี้นะครับอ่าเพิ่นปอกนี่เพิ่นยืนปอกเลยนะครับ อ่ากรีดจากบนลงล่างเพิ่นว่า ครับก็คือมันแล้วแต่วิธีไผวิธีมันเนาะพี่น้องเนาะว่ากันบ่ได้แล้วแต่สูตรไผสูตรมันเนาะครับ อ่ะปอกให้เบิ่งไหมครับเนี่ย นี่ครับนอหวก อันนี้นอหวกนะครับ นี่ครับอ่อนๆครับ ปอกให้เบิ่งไหม วิธีการปอกมันก็มีร้อยแปดวิธีนะครับ แล้วแต่ แล้วแต่ใครจะปอกแบบไหนนะครับนี่ครับง่าย ง่ายบ่พี่น้อง นี่ครับ อันเก่าได้นี่เปลือกมันนี่ ครับผม ครับขอบคุณหลายๆครับ